สวัสดีครับ วันนี้อารมณ์ไหนวะเนี่ย กลับมาเล่นอีกแล้ว อยากเล่นอยากเล่นคิดถึงเหมือนกันเกมนี้นะครับ นานๆจะกลับมาเล่นสักที คือตอนแรกผมไม่คิดว่าเกมนี้ยังเปิดอยู่นะสำหรับ Ring of Elysium อ่ะ ROE อ่ะคือเกมนี้มันเคยเปิดในไทยนะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็มีให้เล่นฟรีผ่านทาง Steam นะครับ วันนี้คิดถึงอยากกลับมาเล่นนะครับผม แหมเปิดมาเจอเฮ้ยเฮ้ยเกมยังอยู่นะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมแนว Battle Royale ที่ภาพสวยเนาะ มันมี quest event ด้วยเหรอ ไปเลยกดหาห้องเลยครับ จะเจอไหม เฮ้ย คิดถึงเหมือนกัน ไม่เล่นนานนะ <laughs> เคยเล่นมาเมื่อโอ้โหเป็นปีแล้วมั้งสำหรับเกมนี้ คิดว่าปิดไปแล้วนะ ยังเปิดอยู่ดี ไป ลุย มาครับผม เข้าเกมมาแล้วสรุปไม่เจอไอ้โหมดที่ผมจะหานะครับ ก็เลยมาเล่นโหมดแรกแทนนะฮะ เลือกจุดเกิดเหรอ
1.
แล้วมัน อ๋อ เต็มตัวเลือกจุดเกิด มันจะมีเลือกของนี่ grappling hook BMX มันมีที่บีอ๋อ คือบินเปลี่ยนจุด ผม grappling hook ก่อน อันนี้คือ ชุบตัวเองได้ อ๋อ ล่องหนเหรอวะ ว้า อ๋อมีดำน้ำด้วยเหรอ ชิล มีตัวปลอมด้วย แล้วผมเกิดไหน แล้วเพื่อนเขาเกิดไหนวะน่ะ เพื่อนเขาเกิดไหนอ่ะ เราเกิดนี่แล้วกัน เกิดใกล้ๆกัน อย่างน้อยก็เลือกปืนพกแรกแหละ โอเค เผื่อยิงไม่โดน มาละครับ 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 เก็บของ เก็บของ คิดถึงเหมือนกันนะเกมนี้ ฝนตกด้วยฮะ ฝนตกด้วย บ้านผมก็ฝนตกเหมือนกันนะตอนนี้อัดเนี่ย ตกทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริง นะครับ มีคนเกิดใกล้ด้วยนะ โอเค อันนี้ปืนกระสุน นะ แต่ต้องเล่นมุมมองบุคคลที่3เดียวนะ อย่างเดียวนะ ถึงจะเจอนะครับ อ๋อ ตี้2เหรอ โอเค หาของก่อนครับ ของกด E โอเค มา ผมว่าอันนี้แหละน่าจะดีสุดนะฮะ <laughs> เน้นความคล่องตัว ปืนเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เป็น MP5 กับ เสียงคนยิงแล้ว อย่าพึ่งดิเพื่อน นี่ไง ได้ปืนอื่นละ AK มา เอากด E โทษ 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 ตรงไหนวะ นั่นไงคน เรียบร้อยน็อกดาวน์ก่อน ไปละหนึ่ง มีคนหรือเปล่า มีของอะไรเก็บได้บ้างครับ โอเค ฝนตกหนักเลย AR เรามีแล้วนี่หว่า โยนไปก่อน ระเบิดแฟลชระเบิดตุ้มอุ้ยเพื่อนล้มเหรอ โอ้โหเขายิงกันเขายิงกัน เก็บของเก็บของเฮ้ยตั้งโลกเก็บเลยวะ เฮ้ยเขารู้จุดเหรอ รู้จุดเหรอเพื่อนรู้จุดเหรอ โอเค โอ้ยเคสวยจังโอเคมาดีกว่า คนอื่นอะคนอื่นมีของไหม มันต้องกดให้ตรงด้วยใช่ไหม เค15 magazine full อันนี้ MP5 SD เกาะยังไม่มีใช่ปะโอ้โหโอ้โหเห็นละ ไปไหนวะเพื่อนแล้วผมไม่ไปชุบเพื่อนหรอวะน่ะ คนไปชุบเพื่อนก่อนไหมอ่ะ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนถ้าทันนะ <laughs> โอ้แล้วเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ไม่น่าทันไหมอ่ะ โอ้โหแล้วเพื่อนเราไปตายตรงนู้นนะดิ ไปตายบนเกาะอ่ะดิครับโอ้ ไม่น่าชุบได้อ่ะโอ้เมื่อกี้ต่อให้ผมวิ่งมาแต่แรกผมก็ไม่น่าทันว่ามันอยู่ในเกาะไง แต่เมื่อกี้มีตัวหนึ่ง ว้า แต่ภาพเกมผมก็ยอมรับนะว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบ ภาพมันสวยอะ ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ airdrop ลงโอ้ โอ โอเค <laughs> โอเคขับชนไม่ได้เลือดหายไปเยอะเลย โอเคฮิวก่อน นั่นคือออกไปแล้วใช่ไหมผมจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรผมคิดว่าใช่นะ ใช่ใช่ไหมผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมโอเคนั่นแหละ ไปครับ เราต้องข้ามมาฝั่งนี้นะฮะ แต่เราไม่มี scope ไกลแล้วตอนนี้ค่อนข้างเสียเปรียบในระดับนึงเลย แต่วงน่าอยู่โอเชียนพาร์คอ่ะผมว่าเราไปก่อนโหต้องได้ใช้เรือแน่เลยวงนี้ airdrop ข้างหน้าว่ะ เฮ้ย airdrop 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 เอาดิเอาดิ เผื่อได้ snipe โอ้แต่ movement การเคลื่อนที่อะไรผมว่ามันดูดีมากเลยนะ ดูดิ เจ๋งมากเฮ้ยมีรถ มีคนปะวะหรือรถมัน drop โอเคเลย RPG เหรอ ไม่เอาเอานี้มาแล้วกันแล้วก็ใส่ไปครับ ไปฮะ ไปครับเรียบร้อยสวยงาม เอาอักมาแล้ว P90 ไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ มาได้ไอ้นี่ไกลละถือว่าโอเคละ นี่ ได้แล้วได้ปืนไกลละ นี่เหลือแต่คนแล้วฮะ ถ้าเรากระสุนไปไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคไป let's go เฮ้ยมันเก็บได้3กระบอกนี่หว่าลืมไป เราเก็บ RPG ดิ ไม่มีที่เก็บอีก drop ก่อน โอเค ไหน เผื่อใช้ ปับ มา อีก3นาทีวงบีบครับ เหลือคน20คนเลยนะ ยังหาคนไม่เจอเลย <laughs> ตั้งแต่ตอนแรกสุดก็คือหายไปเลยฮะคนหายหมดเลย หรือคนมันอยู่ในนี้กันหมดแล้ววะ เนี่ยยิงกันตรงไหนเนี่ยผมยังไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่าอยู่ฝั่งนี้กันเยอะ ผมว่าใช่นะเพราะว่าไม่มีเสียงเลยครับแถวนี้ <coughs> นี่ผมขึ้นมาแอบตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะ เจอใครหรือเปล่าจะมีใครเดินผ่านเปล่า คือตามหลักอะมันต้องไปเว้ยแต่ว่าวงน่าจะรอวงบีบครับ นั่งรอนี่แหละ เหมือนมีคนบินมาเมื่อกี้ มีคนบินไปข้างบนอะ โอ้มาเล่นที่นี่เหรอ โอ้ใครอยู่ข้างบนนี่โคตรได้เปรียบเลยเนี่ย ข้างหน้าละ เฮ้ย ฮะ แล้วอยู่ไหนอะ แล้วก็ตายอย่างนี้เลยเหรอ คือตัวไหนตัวนี้เหรอ ฮะ เฮ้ยเขาอยู่ไกลจากผมมากเลยนะเมื่อกี้ ยิงผมได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะ นี่คือเขาไม่เดินเหรอเดี๋ยวขอดูก่อนขาดใจ ใช่ไหมใช่เมื่อกี้เขาอยู่ไกลผมมากนะเขายิงผมโดนได้ไงอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แล้วมั้ง เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยเขายิงผมโดนได้ไงไม่ใช่แล้วมั้ง เดี๋ยวผมรอดูก่อนครับรอดูกัน <laughs> อันเนี้ยรู้อันเนี้ยมันมีอยู่แล้วมันเลือกได้ฮะ มันน่าจะบินมาเมื่อกี้แหละแต่เขายิงผมปลื้ดเดียวแล้วหายเลยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิอาจจะเก่งจริงก็ได้เดี๋ยวเก่งจริงก็ได้ ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ละ นะผมว่าไม่ใช่ละ19 คิวเนี่ยไม่น่าใช่ละ ทุกคนคิดแบบผมไหมครับ <laughs> ทุกคนคิดแบบผมไหมครับ ตายด้วยตายโง่ด้วย นี่แหละฮะ ตายโง่ด้วยฮะอ่าฮะครับผม <laughs> งานแล้วผมเก่งไหมล่ะ กลับมาเกมแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นโปรครับผมค่อนข้างมั่นใจเพราะดูจากการยิงแล้วมันแบบล็อกเลยอะล็อกหัวเลย แต่ล็อกหัวแบบไม่โดนด้วยนะไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไปขอเกมหน้าขอไม่เจอโปรนะ <laughs> เตรียมตัวเลือกจุดเกิดผมอยากลองเกิดจุดนี้ว่ะ คืออะไรเมืองนี้มันมีอะไรวะผมอยากรู้มากเลย มันมีของดีเหรออ้าวแล้วเพื่อนไม่เกิดกับผมมาดิ เกิดไกลเลยดิแล้วผมเกิดเมืองนี้คนเดียวเลยอะ เศร้า ไหนในเมืองมีอะไรวะทำไมมันแบบ มันแดงอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันก็ดูไม่มีอะไรนะ อากาศดี ไม่มีคนแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ <laughs> เพราะว่าเรามาไม่มีเมื่อกี้ไม่มีคนเลยนะ นี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกลัวเพราะไม่มีคนเกิดแถวนี้เลยครับ สรุปเมืองนี้มันคืออะไร hot zone อะไรอย่างงี้ปะผมคิดว่าน่าจะใช่นะ แบบของ drop ดีอะไรอย่างเงี้ย ดูกันว่าผมกับเพื่อนใครจะตายก่อนกัน วงไปนู่นอีกแล้วเหรอโอเค หารถดีกว่าฮะ วิ่งไปน่าจะไกลอยู่ไม่มีรถ drop เลยเหรอ อ๋ออย่าลำบากแล้วจ้า นั่นไงรถเห็นแล้วละ ไปครับบึ้นบึ้นขับรถกันดีกว่า ดูกันว่าเราจะเจอ <laughs> แบบเมื่อกี้หรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อนี่มันไปกับนี่ได้บินได้ แต่ถ้าบินมันก็ ลำบากที่ว่าไปได้คนเดียวไงโอ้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  เพราะนั่นอะไรนะ อ่ะลงมาเลือดรถนี่ว่ะ อันนี้น่าจะบอทปะ น่าจะบอท คิดว่านะคิดว่า โอเค ขอบคุณครับ มันต้องมีบอทด้วยแหละ ไปต่อ เรียกว่าเอาของมาเสิร์ฟเอาของมาเสิร์ฟ เตรียมฝีเท้าอยู่แล้วเหรอ อะไรแดงๆเมื่อกี้นั่นคนนี่ว่า นั่นคนนี่ว่า กดไปก่อนอันนี้คนแน่นอน โอเค เฮ้ยหรือเมื่อกี้เขาเก่งจริงวะ ที่เขายิงเราอะ หมวกเอามา มีแม็กซ์ไนด้วยอันนี้ดี นี่ดี ของสไน โอ้ ดีอยู่ดีอยู่ อันนั้นคือ คืออะไรอันนั้นคืออะไรฮะ บอททะเลาะกันเหรอ <laughs> ยิงไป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  แต่ตัวเมื่อกี้คนแน่นอนมั่นใจ มั่นใจแบบมั่นใจมากนะครับเพราะว่าไม่มีทางที่บอทจะขับรถอย่างนี้แน่นอน ใช่ฮะดูของฮะเนี่ยดูของ ก็รู้ว่าคนหรือบอท รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ บึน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 ไปโอ้คันนี้นี่ ตายแน่ๆเลยครับถ้าขับนี้ ไปครับ หาคนหาคน คิดว่าวงจะไปไหนอะถ้าวงไปข้างล่างสุดนี่ก็เศร้าๆเหมือนกันนะ นี่รถอะไรวะเนี่ย เราเดินมาที่ศพเพื่อนฮะมาไว้อะไรเพื่อนฮะว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง นาย ตายแล้วใช่ไหม มันไม่เหลืออะไรแล้วนี่มันหายไปเลยฮะไม่มีศพด้วย เอาแล้วเรานอกวงอีกแล้วเหรอ นะซ้ายไม่ยิงกันนะซ้ายเอ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน โอเค เอาบังอีก โอ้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 อันนี้คนอันนี้คนแน่นอน เดี๋ยว มุมไม่ค่อยดีเลยว่ะมุมนี้ มาดิ ลงไป น็อกดาวน์สวย ฮิวกัน มีเพื่อนปะวะแต่ยังไงเราต้องกลับที่เดิมอ่ะโอ้โห กลับไกลด้วยดิ เอาแล้วผมลูกซองยิงทำไมเนี่ย ตายไป โอเคไม่มีอะไรตัวนี้ นั้นคนผมเห็นละ ดูมุมยิงก่อน น่าอยู่หลังหินนั่นน่ะ ปืนกลมา อะไรวะ ไปแล้วว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โหนั่นคนเหรอน่า โอ้ my god โอเค เกือบตาย ใช่ตัวนี้เหรอที่ยิงโอ้แต่ผมนึกว่าไอ้นั่นคือคนนะนะ <laughs> ยิงเต็มที่เลย วงจะบีบแล้ววะ คน ไปไหนล่ะตีเดียวกันใช่ไหมล่ะไปดิครับทั้งตี้เลย สวยมาก แล้วโดนผมยิงยับ โดนผมยิงยับไปดิ โอเคเก็บไว้ก่อนโอ้โหเกาะจะแตกแล้วป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้รถขยับอ่ะ นี่เก็บเสียง เฮ้ยเมื่อกี้ผมรถมาขยับเลยอ่ะ แต่ผมต้องไปว่ะ อ๋อนี่ยิงกันตาย ไปก่อนแล้วครับ11 นาทีละ ข้ามฝั่งฝั่งนู้นนะครับกลับที่เดิมของเรา เกาะไม่เต็มด้วยดิ อ๋อรถมันสปอนเหรอ โอเค หรือคนเมื่อกี้เขาอาจจะเก่งจริงๆก็ได้นะทุกคน ตรงนี้มีคน ผมเห็นละ หลังหินอะ ตรงนี้ได้เปรียบปะวะ เห็นละ โดนขนาดนี้ โดนขนาดนี้แล้ว โอ้ ยิงกดเหรอ โอเค ตายแล้วล่ะ ปล่อยตายเลยเพื่อน ตาย ยิงเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ โอเครอบนี้ไม่น่าใช้รถละผมว่าใช้รถทีนี่โดนน่าจะโดนสาดอยู่ โอเค มา วงเต็มตัวบีบแล้วฮะ3 นาทีแต่วงเกมนี้ผมว่านานนะ แต่ก็เข้าใจครับแมปมันใหญ่และการเคลื่อนที่มันค่อนข้างไอ้นี่นิดนึง ค่อนข้างช้านิดนึง9 คิวไอตัวบอทอะเดที่ล้ม เกาะมีเกาะปะวะอยากเปลี่ยนเกาะมากเลยอะตอนนี้ ตรงนี้มีบอลลูนเหรอ นี่รถที่เราจอดนี่หว่าเอ้าเดี๋ยวเรากลับที่เดิมแล้วเนี่ยไปดีครับไหนๆมาแล้วรถเลยก็ได้มา ขึ้นไฮกราวไว้ก่อน อ๋ออยู่ข้างนอกมันมีโดรนกัมมันตภาพรังสีด้วยนี่หว่า เพราะอยู่ในบ้านแน่ผมว่า เยอะอย่าชนนะชนทีนั้นเลือดหายครึ่งหลอดแล้วน่ะ ขับรถมาเพื่อหาคนครับ โอเคตรงนี้ไม่มี ไม่ติดดิเพื่อน เห็นละเหมือนคนละอยู่นู่นน่ะนั่นน่ะ
อะไร
อะไรวะน่ะ โอเค ล้ม อยู่นิ่งๆเพื่อน หมดตี้อ้าวตี้เดียวกันเหรอวะน่ะ อะไรวะเนี่ย airdrop มีคนปะวะ ดู airdrop ก่อน ตรงนี้มีที่บินอยู่ โอเคที่บินนะ airdrop มีคนเอาของมาแล้วแต่เราเปลี่ยนเกาะฮะ เปลี่ยนเกาะกลับไปนี่ไป เพราะมีคนเอาไปแล้ว นี่ผมกดมาเจอตี้3เลยเหรอ ดูศพเมื่อกี้สิ นี่เลยฮะ airdrop อีกแล้วเหรอ โอ้ เห็นละ โอ้มุมเราเสียเปรียบอยู่เนี่ย โอ้วิ่งมาชาร์จอย่างนี้ วิ่งมาชาร์จอย่างนี้ สวย โอ้โหศพอะไรวะเนี่ยเพียบหมดเลย มีศพที่เราเห็นตอนแรกนี่ไอ้สองตัวนั้นอะ G36 เหรอ โอเค ไป ลูกซองที่ผมเก็บมาไหมวะไม่ได้ใช้เลย เดินมายิงงี้เหรอ เอ๊หรือว่าไอ้คนที่เขายิงเราที่แล้วเขาไม่โปรวะ <laughs> เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไม่น่าล่ะถ้ายิงมันตายง่ายขนาดนี้ด้วยความที่ผมไม่เล่นนานนะ โอเคฮอมาละ ขึ้นฮอหนีเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะยิงกันให้ตายให้หมดก็ได้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดขายของเกมนี้ที่ผมชอบนะ โอ้แต่มุมเราไม่ค่อยเอ้ยโอ้จะมาอะ จะ มาจากไหนอ่ะ โอ้โหเศร้าเลยนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับฆ่าไป14คนเขาน่าจะนอนอยู่แล้วผมเดินผ่าน อ่ะไม่เป็นไรชิวๆนะครับก็ยังสนุกอยู่เป็นเกมที่ยังสนุกอยู่สำหรับ ROE นะครับ Ring of Elysium นะครับโดยส่วนตัวก็เป็นเกมที่ผมว่าสนุกอ่ะ ยิงสนุกภาพสวยแล้วก็ movement ต่างๆผมว่าทำมาโอเคเลยก็จะเป็นเกมที่ยังเปิดอยู่นะครับใครอยากเล่นก็ไปโหลดก็ได้ใน Steam นะครับโอเควันนี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ที่ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ